ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับผมสวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพร้อมเต้นแล้วยังครับพี่
โอ้ย ยังครับพี่อีกตั้ง30กว่าจุด
อุ้ยเลยเหรอ อีกตั้ง30กว่าแหมทุกอย่างเป็นไปได้พี่อ๋องทุกอย่างเป็นไปได้
ใช่ โอ้ยครับดีพี่อยากให้ถึงอยากเต้นแล้วเนี่ย
เตรียมชุดเตรียมของไว้พร็อพไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
ลุ้นยังลุ้นยังมีลุ้นอยู่พี่อ๋องว่าพุธเดี๋ยวพฤหัสศุกร์ใจเย็นๆเดี๋ยวมีอาจมีไปได้อาจมีไปได้
อ่าอ่า อ่าครับผมครับ ครับผมฮะลุ้นลุ้นพี่ลุ้นดูครับผม
ลุ้น ครับแต่วันนี้ก็ยังโอเคนะพี่อ๋องก็ยืนบวกตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าลุ่มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ30,000 กว่าจะจบที่ประมาณสัก40,000 กว่าพอๆกับเมื่อวานนี้มั้งนะ
ครับใช่ครับพี่ครับผมฮะก็
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่อ๋องวันนี้
ครับตลาดมันก็ คือความจริงแล้วในวันนี้นะครับความจริงถ้าดู sentiment จากภายนอกอะมัน
ครับ
พูดถึงมันก็ไม่ค่อยท่าดีนักนะพี่สำหรับ มาตั้งแต่ ในส่วนของเมื่อคืนละนะครับเรื่อง
ครับ
ตัว IMF นะครับที่มีการปรับเป้า การเติบโตของเศรษฐกิจ ในปีนี้ลงนะครับ
GDP โลกใช่ไหมครับพี่อ๋อง
อันนี้เรื่องแรก ใช่ครับผมจาก
อืม
3.5 เป็น 3.3% นะครับแล้วก็
ครับครับ
เรื่อง US กับ EU นะครับ
ครับ
ที่จะมีการ สหรัฐจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้า EU นะครับตอบโต้ประเด็นที่
ครับ
EU ไปอุดหนุนตัว Airbus นะครับเหมือนมันเป็นกรณี
ครับ
Airbus กับ Boeing นะครับก็
อือฮึ
ตอบโต้กันก็กังวลถึงเหตุการณ์บานปลายว่ามันจะ นำไปสู่ trade war ของสหรัฐกับ EU หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนก็ปรับตัวลงนะครับแต่ของเราเนี่ยมันเหมือนมันได้แรงส่งจาก ตัว fund flow ด้วยนะครับที่
ครับ
ก็ค่อนข้างดีเลย
อือฮึ
เพราะตอนนี้ถ้าดูใน ตลาด future ที่มันเป็นตัว indicator ล่วงหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่างชาติก็เป็น net long เป็นหน้า long อะว่าง่ายๆนะครับเริ่มตั้งแต่
อือฮึ
เมษายนมาเนี่ยนะครับก็สะสม long ไป สักประมาณแบบ 30,000 กว่าสัญญานะครับ
ครับ
เป็นการเปิดฝั่งหน้า long ใหม่ด้วยนะครับก็เลย
อือฮึ
เราจะเห็นเมื่อวาน ต่างชาติเป็นซื้อนะครับวันนี้ก็ ถ้าดูแล้วก็อาจ จะยังเป็นเทรนที่เป็นฝั่งซื้ออยู่นะครับแต่ อัตราเร่งอาจจะไม่เท่าเมื่อวานนี้นะครับมันก็เลย
อือฮึครับผม
หนุนและบวกกับโมเมนตัมคือตลาดมันก็ยังเป็นภาพของ ที่จะขึ้นมาหากรอบบนนะครับกรอบบนก็คือแถวประมาณ
ครับ
1,660 นะครับ
ครับ
ถัดไปก็คือประมาณ 1670 นะครับ
อือฮึ
ก็เลยทำให้ตลาดมัน ยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้แม้ว่า sentiment เชิงลบยัง จะไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ถามว่าเราจะไปไหนรอบนี้จะไปเลยไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่นะเพราะว่าตลาดมันน่าจะเป็น sideway อยู่
อือฮึครับ
ก็คือ ภาพกรอบเนี่ยมันคือ1620 1630ประมาณเนี้ยกรอบล่าง
ครับ
แล้วก็กรอบบนเนี่ยประมาณ1670ตอนนี้ก็เลยขึ้นมาแถวกรอบบนนะครับ
ครับ
จะผ่านไหมก็ดูแล้วยังไม่นะครับน่าจะเป็นแบบ
อือฮึ
มีโอกาสจะทดสอบ1670แล้วก็ อาจจะย่อกลับไปครั้งที่กรอบล่างนะครับ
ครับ
เพื่อ สร้างฐานก่อนนะครับ ถ้าดูตัว time cycle เนี่ยมันจะ อยู่ที่ วันศุกร์พอดีศุกร์เนี่ยสำหรับรอบเนี่ยที่จะปรับตัวขึ้นนะครับแล้ว
ครับ
หลังสงกรานต์มาอาจจะเริ่มเห็นภาพแบบ เซ็ตเริ่มตื้อๆหรือชะลอตัวละนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีของก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอันนี้เตือนสำหรับฝั่งที่แบบกลัวตกรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รอย่อมาก่อนนะครับรอมันย้อนกลับมากรอบล่างเดิมอีกครั้งก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อนะฮะสำหรับตัวตลาดแต่ปลายทางหลังจากที่มันไซด์เวย์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึครับ อือฮึ ครับ
มันยังมี ขาฟรีนะที่มันจะปรับตัวขึ้นไม่ได้หาประมาณแบบ
ครับ
1,700 up เนี่ยอันเนี้ยยังเป็นไปได้นะครับยังมีโอกาสอยู่แต่ตอนนี้มันเป็น
อืม อืม
ลักษณะสร้างฐานให้แน่นก่อนนะครับเป็นไซด์เวย์ก่อนนะครับก็อาจจะลงมีขาหนึ่งนะครับย้อนลงมากรอบล่างใหม่แล้วก็ถึงรอบหน้าปรับตัวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ อือฮึอืม
อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเซ็ต
ครับครับ
นะครับ ประเด็น ก็เป็นประชุม ECB นะครับในคืนนี้แต่ก็คงจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นการคงนโยบายการเงินนะครับ ก็คือไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยส่วน 12 เมษายนเป็น deadline Brexit นะครับ
ครับ
แม้ว่ายังไม่ชัดเจนแต่ความกังวลที่ตลาดกลัวกันว่า อังกฤษจะออกจากยูโรโซนแบบไร้ข้อตกลงอาจ จะไม่มีละนะครับหรือเป็นไปได้น้อยเพราะว่า ทางอังกฤษเองก็ไม่อยากออกแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นประเด็นกังวลเรื่องนี้มันก็ ไม่น่า จะมีสาระเท่าไหร่นะฮะคือกับการถ้าเกิดว่า เกิด มีความชัดเจนขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหนุนตลาดหุ้นได้นะครับก็ ติดตาม2ประเด็นละกันสำหรับ
ครับ
ที่เหลือในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็
อือฮึ
เดี๋ยวพอหลังสงกรานต์มาก็จะเป็นเรื่อง งบแบงค์นะครับที่จะเริ่มประกาศงบเข้ามานะครับซึ่งภาพรวมก็
อืมอืมไตรมาสหนึ่งปี 62ใช่ไหมครับพี่หยอง
ใช่ครับภาพรวมก็อาจจะ เฉยๆมากกว่านะครับก็คือ
ครับ
เติบโต เติบโต Q on Q นะครับตามฤดูกาลเพราะว่า Q4 มันเป็น low season ของกลุ่มแบงก์นะครับ
อือฮึครับ
แต่เทียบ year on year เนี่ยยังชะลอตัวและภาพอาจจะ ต่อเนื่องไปถึงในไตรมาส 2เลยนะครับมันจะดี อีกทีน่าจะเป็นในครึ่งปีหลังนะครับอย่างเช่น loan growth ก็ยังโตได้ไม่มากนะครับ
อืม ครับ
ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วน รายได้ค่าธรรมเนียมมันเป็นผลจากที่ปีที่แล้วมีการ ยกเว้นค่าธรรมเนียมธุรกรรมออนไลน์นะครับ
อือฮึครับ
ทำให้ฐานปีนี้มันจะเป็น drop ลงนะครับอันนี้ก็งบแบงก์อาจจะเฉยๆอยู่นะ
อืม
ถ้าเน้นก็คือน่าจะเป็นพวกแบบ พวกที่เน้นสินเชื่อเช่าซื้ออะไรเงี้ยอันนี้พอได้แต่พวกแบบ
พวก leasing ใช่ไหมครับ
ตัวหลักๆอะไรเงี้ยใช่ครับยังพอได้แต่ตัวหลักเนี่ยอาจจะยังนิ่งๆหรือว่าไม่ไปไหนนักนะครับอันนี้คือ
อืม อืม ครับ
outlook ในส่วนของกลุ่มแบงก์ส่วนน้ำหนัก
ครับ
ที่ ยังชอบก็น่าเป็นพวกพลังงานปิโตรมากกว่านะครับที่เป็น
พลังงานปิโตรใช่ไหมครับ
ครับผมเน้นซื้อถือหรือว่าอ่อนตัวมาก็เป็นโอกาส
อืม อือฮึ
ในการซื้อได้อยู่นะครับอย่างตัวสผ.เนี่ยก็128นะครับที่เป็น trailing stop ถ้าเกิดว่าหลุดต่ำกว่า
ครับ
ก็ขายล็อก profit มาก่อนนะครับไม่ต่ำกว่าก็ยังถือไว้ก่อนนะครับตัวที่ยัง ถือได้ก็ GC อย่างเงี้ยนะครับปตท. GC ก็ยังถือได้อยู่นะครับน่าจะเป็นภาพโมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วน IRPC ก็ได้เหมือนกันนะครับ IRPC ก็ได้เหมือนกันนะฮะก็
อือฮึ
ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ 5.7 ละนะครับน่าจะสร้างฐานได้ละเพื่อเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม ก็ พลังงานปีโตนะพี่อ๋องก็ยังพอที่จะได้อยู่ในช่วงนี้สผ GC IRPC
ครับ ครับ
ครับผมแล้วปตทครับพี่อ๋อง
ปตทเนี่ยเหมือนตลาดไม่เล่นนะครับก็เลยอาจจะเฉยๆสำหรับ ตัวเนี้ยนะครับอาจจะเป็นแบบกังวลเรื่องการเมืองก็เป็นไปได้นะครับ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เล่นตัวอื่นก่อนละกันนะครับปตทเหมือนยังไม่เล่นนะครับก็เราก็
อืม เว้นไปก่อนนะ
ใช่ครับตลาดไม่เล่นเราก็ไม่เล่นครับผม
อือฮึอืม ไปสวิตช์ไปตัวอื่นแทนนะมีตัวอื่นในกลุ่มอยู่อย่างสผอย่าง GC
ใช่ครับผม
ครับผมอืม มีคนถาม EA มาด้วยครับพี่อ๋อง
ตัว EA นะครับ EA เนี่ยผมมอง ถ้าซื้อตรงนี้มันอาจจะต้องระวังเรื่องอัพไซด์ว่ามันอาจจะ อาจจะไม่ค่อยเยอะแล้วอะนะครับ
อืม upside เหลือน้อยใช่ไหมครับผม
อาจจะ ใช่ครับไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่ามัน
ครับ
อยู่ที่แถวประมาณจุดสูงเดิมนะครับคือตอนนี้อาจ จะไม่ได้เปรียบละน่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ มีอยู่แล้วแบบเล็งขายมากกว่าครับผม
เออ เหมาะสำหรับคนที่ซื้อมาไว้แล้วแล้วก็ถือไว้รอจังหวะขายนะ
ใช่ ครับ
ส่วนคนที่ยังไม่มีก็อย่าเพิ่งเลยรอก่อนนะพี่อ๋องนะ
พวกที่แบบ ครับตัวที่แบบขึ้นมาเยอะเนี่ยต้องระวังนะเพราะเราไม่ได้มองตลาดมันจะไปรอบนี้นะ
ครับ
มันเป็นไซด์เวย์นะครับ
อือฮึ
ถ้าเราไปไล่หุ้นที่แบบ ขึ้นมาให้หาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเซ็ตมันสมมติมัน ทดสอบ1670แล้ว อ่อนลงมาใหม่หา1630อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้ตัวที่เราไปไล่อะมันก็ อาจจะไม่ได้ขึ้นแล้วหรือว่าแบบ
อืมไป
เราซื้อแพงกว่าคนอื่นแล้วพอเขาขายมาอย่างเงี้ย
ซื้อของแพงนะเออ ครับ
ครับก็ต้องระวังในช่วงนี้คือผม
ไปโดน โดนของแพงเลย
อาจจะ ครับอาจจะเน้นว่า ถ้าเป็นพอสั้นๆกลับต้องขาย ทำกำไรไปบ้างด้วยนะ
ครับ
สำหรับในสัปดาห์นี้เพราะที่บอก time cycle ที่ขึ้นมารอบนี้มันจะเจอ
เออ
วงจรเวลาก็คือเป็นแนวต้านทางเวลาอยู่ที่ศุกร์วันศุกร์เนี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
สัปดาห์หน้าก็คือหลังสงกรานต์เนี่ยมันมีโอกาสจะเริ่มชะลอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นเรื่องสั้นเสียกำไรบ้างแล้วเนี่ยกลับกันนะจะต้องเป็นโอกาสในการขาย
ครับ
มากกว่าที่จะซื้อนะเพราะซื้อมาจะ
อืม
หลายตัวขึ้นมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยต้องรอรอบหน้าที่เซ็ตลงมากรอบล่างอาจจะดีกว่าครับ
ครับ อืมต้องปรับพอร์ตบ้างนะแบ่งทยอยขายทำกำไรออกมาบ้าง
ครับผม ครับ
ครับ อืม ส่วน ซีรีส์ M19 แล้วครับพี่อ๋องเอาไงดีนี่ตอนนี้ก็1104บวกไป 3.7
ครับ ก็ มันยังมีเวลาอยู่วันพรุ่งนี้กับมะรืนสำหรับที่จะทำกำไรให้ได้มากที่สุดแล้วก็ปิด
ครับ
สำหรับคนที่มีฝั่งรองอยู่นะครับก็ อีกส่วนหนึ่งก็ยังถือได้ต่อนะครับโดย
นะฮะ
อยู่ที่ trailing stop เนี่ยผมยกมาที่ประมาณ1097นะครับไม่ต่ำกว่าถือต่อนะครับแล้ว
อือฮึ
แนวต้านเนี่ยมันจะมีที่ 1,106 แล้วก็ 1,112 จุดนะครับถ้าเห็นก็ ปิดทำกำไรหรือ วันศุกร์ ปิด ทำกำไรเหมือนกันแล้วหลังสงกรานต์ค่อยเล่นใหม่สำหรับคนที่ มีตัวรองอยู่ที่ผมให้ปิดไปละครึ่งหนึ่งประมาณแถว 1,100 จุดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ได้ profit run จะดู 1097 ถ้าต่ำกว่าก็ profit
1097 นะ อ่าไม่
ใช่ครับหรือว่าถึงแนวต้านที่บอกหรือวันศุกร์ปิดอันนี้คือ condition ในการปิดนะครับ
ครับผมอืม โอเคส่วนทองคำนะครับพี่หยอง
ทองคำนี่ก็เดี๋ยวเจอกันหลังสงกรานต์ละกันนะครับเพราะให้ปิด
ช่วงนี้ชะลอดูก่อนนะ
ครับให้ปิดทำกำไรไปแล้วแต่ที่ให้เล่นสั้น ตัวฝั่งรองไปนะครับแล้วความจริงแล้วมันก็เริ่มตื้อๆแล้วล่ะนะครับมันน่าจะอย่าง
ครับ
GOM 19อ่ะมันน่าจะปิดประมาณสัก1313ละหรือว่า1317ไม่น่าเกินเนี้ยนะครับ
ครับ
ถ้าแต่เป็น short มันก็ยังสัญญาณการ ปรับตัวลงมันก็ยังไม่ชัดนะเดี๋ยวรอก่อนเป็นสี่ก่อนครับผม
ครับผม ขออีกจากตัว2ตัวครับพี่อ๋องมีคำถามทูครับพี่อ๋อง
โอทูนะครับก็
ครับ 5.20 บาท
น่าจะได้
วันนี้บวกขึ้นมา20 สตางค์
ครับน่าจะได้ประโยชน์จากที่มีข่าวว่าทางคสช.ใช้มาตรา 44 นะครับเพื่อที่
ครับ
ชำระค่างวดขึ้น 900 นะครับซึ่งทู
ครับ
กับแอดวานก็จะได้ประโยชน์นะครับ
อ่าฮะครับ
ผมว่ามองหุ้นมีโอกาสจะไปต่อนะครับเพราะฉะนั้น
ไปต่อใช่ไหมครับพี่อ๋อง
ครับก็ สามารถเบทได้เนี่ยเราควรจะซื้อตัวที่แบบ เหมือนมันมี upside อยู่พอสมควรอย่างเงี้ยอันนี้พอเล่นได้นะครับ
ครับครับ เลือกตัวที่ยังเหลือ upside อยู่
ก็ ครับเราก็ดูจุด cut loss ต่ำกว่าก็ cut นะฮะอย่างตัวทูเนี่ยก็คือ ประมาณ 4.90 บาทนะครับต่ำกว่าไม่ดี
ต่ำกว่า 4.90 บาทไม่ดีนะ
ครับใช่ครับแล้วก็สามารถซื้อได้น่าจะเห็นประมาณ
ครับ
ถ้าเป็นตัวแถวจุดสูง ระยะสั้นเก่าที่ทำไว้เนี่ยอยู่ประมาณ 5.6 ครับก็มีโอกาสได้เห็น
5.6 ใช่ไหม5.60 บาทนะ
ครับใช่ครับ
มีโอกาสเห็น ได้ขออีกสักนิดหนึ่งครับพี่อ๋อง CPF แล้วครับพี่อ๋อง
CPF นะครับ ปรับตัวลงมานะครับ
ครับ
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นไซด์เวย์นะครับน่าจะเป็นไซด์เวย์ กรอบล่างที่บริเวณประมาณ ตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ 24.7 นะครับ
อืม
24.7 หรือว่า
ครับ
ประมาณ 24 ต้นๆนะครับอาจจะลงมาหากรอบล่างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งซื้อนะครับที่
อย่าเพิ่งซื้อนะครับ
ครับที่ให้ขายไปบ้างละนะครับบอกให้ออกมาก่อนนะฮะก็ จะรอก่อนเพราะว่ามันน่าจะโดนประเด็นเรื่องไอ้โรคหมูแอฟริกานะครับอาจจะทำให้ไอ้ตัว มีความกังวลเรื่องราคาหมูที่มันอาจจะปรับตัวลงถ้าแบบ เกิด ลุกลามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับผมเพราะนั้นก็เป็นเรื่องซีก่อนถ้า
รอ
จะซื้ออย่าพึ่งนะครับอย่าซื้ออย่าพึ่ง
อ่า
ส่วนคนที่ซื้อไปเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่ขาดทุนเยอะออกมาก่อน ออกมาก่อนนะครับเพราะมันยังอาจจะลงโมเมนตัมหาประมาณ24กลางๆเป็นไปได้
ครับ ใครยังไม่มีก็รอก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปในช่วงนี้สำหรับ
ครับผม
CPF
ครับ
วันนี้ก็ยืนอยู่ล่าสุด 25 บาท 25 สตางค์ลบไป 75 สตางค์ด้วยกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก2วันนะพี่อ๋องนะพฤหัสบดีกับวันศุกร์นะครับผมอีก2วันแล้วก็หลังจากนั้นก็หยุดยาวเลยแต่ว่าวันศุกร์หลายๆท่านก็อาจจะหยุดไปแล้ว
ครับ ครับผมฮะ
ยาวเลย12 13 14 15 16 17แต่ว่า
ครับมีโอกาส
เราก็ยังอยู่กันถึงวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็ 4-5 วันรวดเลยทีนี้ โอเควันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับพี่อ๋องครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับผมอ๋องก็มองว่าตลาดก็ยังเป็น sideway นะครับ sideway up นะครับผมก็ยังมีโอกาสขึ้นแนวกรอบด้านบน 1660 1670 นะครับด้านล่างก็ประมาณ 1620 1630 ครับผมส่วนหุ้นหลายๆตัวนะครับก็ใครยังไม่มีช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งนะครับรอดูก่อนไปรอหลังสงกรานต์เลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ถ้าใครจะเล่นก็เป็นเน้นนะครับกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีนะครับอย่างเช่นสผ.นะครับแต่สผ.ก็ต้องมีจุดถอยนะครับ128 บาทถ้าหลุดก็ต้องออกมาก่อน GC นะครับใครมีอยู่ก็ยังถือต่อไปได้นะครับผม ก็ IRPC ก็กำลังสร้างฐานที่จะไปต่อนะครับผมส่วนสำหรับทองคำนะครับก็ช่วงนี้รอก่อนนะครับไปเจออีกทีก็หลังสงกรานต์เลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับ